สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องเรารักเมืองไทยนะคะ สอนโดยครูแพรวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องเรารักเมืองไทยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมเรียนแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกียดกัน ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้นะคะเราก็ฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับใบงานภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองใบงานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนได้ใบงานไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อ นามสกุล ห้องและเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรามาดูใบงานทั้งสองก่อนนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไรนะคะคำสั่งนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะนำคำที่ครูแพรวให้มานะคะ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ดูใบแรกกันเลย เขาให้คำมาห้าคำนะคะคำแรก เหมือน กลาง คนไทย รักกัน ภาคเหนือ ให้นักเรียนนะคะนำคำทั้งห้านะคะ ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้ครูแพรพาอ่านไปแล้วนะ ลองหาซิว่ามีคำไหนบ้างที่มันหายไปนะคะนำคำนั้นนะคะ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเหมือนตอนที่ครูแพรพาอ่านนะคะ จากนั้นหนูจะเห็นไหมคะว่าจะมีรูปภาพนะคะ แผนที่ประเทศไทยนะคะ ให้หนูระบายสีมาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะดูใบงานที่สองนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ คือให้เติมคำศัพท์ที่ครูแพรวให้มานะคะ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะคำแรกนะคะ เอื้อเฟื้อคำที่สองไทย เกียรติ น้ำใจ ทำนองนะคะ ให้หนูเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องพร้อมกับระบายสีนะคะน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายรวมถึงธงชาติไทยด้วยนะคะ ระบายสีมาให้ถูกนะ ว่าสีธงชาติไทยมีสีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีให้สวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย